ท่านผู้ฟังครับ ใครเคยมีประสบการณ์ผีอำเชิญทางนี้แบบด่วนๆเลยนะครับ เพราะอาการแบบนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผีหลอก แต่กำลังเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพนะครับ ผีอำหรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า ภาวะ Sleep Paralysis เป็นภาวะที่ร่างกายรู้สึกตัว แต่ไม่สามารถขยับร่างกายได้ มักจะเกิดขึ้นในขณะที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น อาการนี้มักเกิดขึ้น 2 ช่วงเวลาคือ ช่วงใกล้หลับ 25% และใกล้ตื่น 75% หากมีความผิดปกติในการนอนหลับ เราทุกคนก็มีโอกาสที่จะมีอาการผีอำได้ เพราะสมองถูกรบกวนขณะที่กำลังทำงานในสภาวะวัฏจักรหลับตื่น โดยอาจจะรู้สึกได้หลายรูปแบบ เช่น เห็นภาพคนลักษณะที่ไม่ชัดเจน เป็นภาพมัวมัว หรือรู้สึกตัวแต่ขยับร่างกายไม่ได้ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีแรงเคลื่อนไหว และอย่างสุดท้ายคือรู้สึกหายใจไม่ปกติ จุกอกเหมือนกำลังโดนทับอยู่ ปัจจัยความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการผีอำเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุได้แก่ 1. ความเครียด ความเครียดเป็นปัญหาใหญ่ของการนอน ยิ่งมีความกังวล ยิ่งสะสมความเครียดมากๆ ก็จะไม่สามารถที่จะนอนได้เป็นปกติ และรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน กระทบต่อการใช้ชีวิตในสังคม การทำงานและคนรอบข้าง 2. พักผ่อนไม่เพียงพอ ผลจากการศึกษาพบว่า คนที่อยู่ในสภาวะการนอนที่ถูกรบกวนได้ง่าย หรือนอนผิดเวลาจากเวลาธรรมชาติ เช่น คนที่ทำงานเป็นกะ อาการที่อาจเกิดขึ้นหลังจากการเดินทางไกล กรณีนี้จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการผีอำได้มากกว่าคนนอนปกติทั่วไป 3. ปัญหาสุขภาพด้านการนอน เช่น อาการนอนไม่หลับในทางการแพทย์แบ่งประเภทการนอนไม่หลับออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆได้แก่ การหลับยากต้องใช้เวลาและความพยายามในการนอนหลับนานกว่าปกติ โดยอาจเป็นชั่วโมงหรือมากกว่านั้น นับแต่หัวถึงหมอน ตื่นบ่อยกลางดึก ซึ่งจะไม่ได้หลับยากเหมือนกลุ่มแรก แต่หลับไม่ได้สนิท จะคอยหลับหลับตื่นตื่นอยู่บ่อยๆ ตลอดทั้งคืน ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา 4. ใช้สารเสพติด ร่างกายของผู้ใช้สารเสพติดจะอยู่ในสภาวะมึนเมา ซึ่งคล้ายคลึงกับการกึ่งหลับกึ่งตื่น และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งอาจทำให้เห็นภาพหลอนหรือได้ยินเสียงปริศนา วิธีป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอาการผีอำ 1. จัดการกับความเครียด พยายามรีแลกซ์ปล่อยให้สมองโปร่งๆ ไม่คิดและไม่วิตกกังวลมาก จนเก็บมาคิด วนในสมองเรื่อยๆ ปล่อยวางให้ได้ โดยอาจจะเปลี่ยนไปโฟกัสเรื่องอื่น สิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราชอบ ดูหนังฟังเพลง ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ก็สามารถช่วยเบรกความเครียดได้ 2. พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้เป็นเวลา การฝึกเข้านอนในเวลาเดิมๆ ให้เป็นนิสัยจะช่วยให้ร่างกายจดจำช่วงเวลานั้นๆ ช่วยให้เราสามารถนอนได้ดียิ่งขึ้น ควรนอนอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง 3. ปรับเปลี่ยนท่านอนให้เหมาะสม การนอนหงายโดยวางแขนราบขนาบข้างลำตัว หรือนอนหงายพร้อมกางแขนและขา ถือเป็นท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหาสุขภาพ เพราะนอกจากจะช่วยรักษาสรีระให้ศีรษะ ลำคอ และหลังอยู่ในแนวตรง ซึ่งช่วยป้องกันอาการปวดเมื่อย คอ และหลังแล้ว ยังถือเป็นท่านอนที่ช่วยป้องกันภาวะกรดไหลย้อนได้ดีอีกด้วย แต่สำหรับอาการผีอำมักจะเกิดขึ้นในท่านอนหงาย แพทย์แนะนำการนอนแก้อาการผีอำคือ เปลี่ยนท่านอนให้อยู่ในท่านอนตะแคง วิโรจน์เปิดประตูห้องเข้ามาภายในด้วยอาการมึนเมาจากการดื่มมาพอสมควร เขาพูดพร้อมทิ้งตัวลงนอนบนที่นอนทั้งๆที่เขายังไม่ได้อาบน้ำชำระร่างกาย เฮ้อนอนพักแป๊บ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำละกัน หลังจากวิโรจน์ทิ้งตัวลงนอนสักพัก ก็เผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว และพอวิโรธรู้ตัวความรู้สึกนั้นเหมือนเจอใครสักคนที่เข้ามาหาวิโรธในห้องจากนั้นวิโรธก็รู้สึกเหมือนได้ต่อสู้และผลักดันใครคนนั้นให้ห่างจากตัวเขาแต่ดูเหมือนวิโรธจะออกแรงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลสำหรับการขับไล่ใครคนนั้น ร่างกายก็เหมือนอ่อนแรงอย่างบอกไม่ถูก แต่วิโรธก็พยายามที่จะต่อสู้และทันใดนั้นร่างกายของใครคนนั้นก็กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นผี วิโรธตกใจรีบท่องนะโมอย่างร้อนรนทำให้ท่องผิดผิดถูกถูกในระหว่างการท่องคาถาใครคนนั้นที่จะเปลี่ยนร่างกายไปเป็นผีได้ขึ้นมาทับร่างของวิโรธวิโรธรู้สึกอึดอัดกับการที่ร่างผีใครคนนั้นขึ้นมาทับบนหน้าอก เขาพยายามอีกครั้งที่จะใช้กำลังและท่องคาถาไปพร้อมๆกันแต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นผล ร่างกายก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนลงไปเรื่อยๆในขณะที่ผีใครคนนั้นก็สำแดงฤทธิเดชขึ้นมาเรื่อยๆโดยการทับให้มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆจนหายใจแทบไม่ออกวิโรธตัดสินใจเฮือกสุดท้ายที่จะต่อสู้วิโรธท่องคาถาพร้อมกับกำหมัดชกไปที่หน้าของผีใครคนนั้นนะโมพุทธายะ ทำให้ผีใครคนนั้นกระเด็นออกจากหน้าอกของเขานอนหงายผึ่งข้างที่นอนของวิโรธ เป็นผลสำเร็จวิโรธชนะเขาสะดุ้งตื่นรู้สึกตัวพร้อมกับมองไปรอบๆห้องนอนวิโรธมองหาผีใครคนนั้นแต่ก็ไม่เจอวิโรธมองไปที่นาฬิกาพร้อมพูดออกมาว่า เอ๊ะนี่ 5:30แล้วหรือนี่เอ๊ะเราหลับไปตอนไหนไฟก็ไม่ได้ปิดน้ำก็ไม่ได้อาบเฮ้อแถมโดนผีอำอีกต่างหาก เฮ้อ ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานดีกว่า ท่านผู้ฟังครับนี่คืออาการผีอำมันไม่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์แต่เป็นสัญญาณเตือนของการพักผ่อนน้อยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังเคยโดนผีอำไหมครับ แต่คนเล่านี้ ก็เคยโดนผีอำมาแล้วนะครับและเคยโดนบ่อยด้วยอาการโดนอำแต่ละครั้งเหตุการณ์ จะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันทุกครั้งที่โดนอำคือหายใจไม่ออกกล้ามเนื้ออ่อนแรง ถ้าท่านผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับ